เอ้ยนี่มันห้องนอนเดียวกับที่ตอนตอนอันนี้ใช่ไหมครั้งที่แล้วจำได้
ไอ้ครั้งที่แล้วมืดกว่านี้นิดนึงอ่ะ
เปลี่ยนหลอดไฟเหรอคะ
เออใช่เออเพิ่ง
อา
<laughs>
ทาสีใหม่อ่ะเพิ่งมี
อะเอ๊ะ
อ่า
แบบจ้างจ้างคุณอะมารับจ็อบไงจะไม่ได้หรอ
อ๋อเริ่มเลย
ไม่รู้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 
นี่
ประธานเบากว่าคนอื่นเหรอคะอ๋อตั้งใจค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เออ
อ๋อ
ความเขินแปรเปลี่ยนเป็นความหลงไหล
ไฮยา ไฮยา
ในเรือนร่างและกล้ามของคุณแบร์ คุณเบิร์ตเนี่ยเขาก็เลยเสนอไปว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมว่า
อ๋อ
เออนายไซตาแบร์ เราอะ สามารถปลูกผมตัวเองให้สวยได้ เอ
<laughs>
อเราจะ บอกวิธีการปลูกผมให้นายแลกกับ ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
ไอ้ยา
อันนี้คือใครขอนะเบิร์ดใช่ไหม
คุณเบิร์ด คุณเบิร์ด
เบิร์ด
เบิร์ดคุณเบิร์ดคุณเบิร์ด
คุณเบิร์ดขอ ทัช กล้ามคุณแบร์
โอเคเบิร์ดคือคือคนที่มีผม
อืม ฮึบ
แย่ละ
อ่า เออ แต่ทันใดนั้นก่อนที่จะได้แนะนำกันต่อ